ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามบ่าวกอง ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความรักเมตตา ขอบคุณที่มีน้ำใจให้กันเรื่อยมา จนทราบได้ถึงพันห้า ขอบคุณที่เป็นแรงใจ ขอบคุณทุกคนที่มาให้แรงใจ ขอบคุณจากใจ ตั้งแต่เริ่มต้นมา ขอบคุณน้ำใจ ยากหาสิ่งใดทดแทน ขอบคุณที่รักเหนียวแน่น ไม่ทิ้งกันไป พันห้าซับแล้วกระผมขอขอบคุณ ที่ช่วยการุณติดตามจนถึงวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนพี่น้องมีแต่ร่ำรวยโชคดี ขอบคุณที่มาติดตามจนถึงวันนี้ ทุกทรัพย์ที่มีบ่าวกองขอขอบพระคุณ ขอบคุณที่ช่วยส่งเสริมให้ถึงวันนี้ ขอบคุณน้ำใจแสนดี ที่ช่วยจนถึงเส้นชัย พันห้าซับแล้วกระผมขอขอบคุณ ที่ช่วยการุณติดตามจนถึงวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนพี่น้องมีแต่ร่ำรวยทุกคน ขอบคุณที่มาติดตามจนถึงวันนี้ ทุกทรัพย์ที่มี บ่าวกองขอขอบพระคุณ ขอบคุณที่ช่วยส่งเสริมให้ถึงวันนี้ ขอบคุณน้ำใจแสนดี ส่งเสริมจนถึงเส้นชัย